เอาล่ะเมื่อวานลงคลิปไปขอดูหน่อยดิโอ้โหกี่ไลค์แล้วเฮ้ย สามพัน ไลค์สุดยอดมากเลยถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถึงอีกผมอาจจะมาแจกอีกแน่นะครับผมอาจจะมาแจกอีกนะคลิปนี้เดี๋ยวเรามาแจกอีกแน่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ สามพัน ไลค์ด้วยกันนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็ครบ สามพัน ไลค์แล้วแล้วก็คลิปนี้เนี่ยต้องถึง สามพัน ไลค์ผมอาจจะมาแจกอีกแน่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการแจกอาทิตย์ละครั้งละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนี่ยอย่าลืมนะครับผมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมจับแล้วก็อย่าลืมจะกดติดตามด้วยละกันนะครับผมอย่าลืมจะกดกระดิ่งกันด้วยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าทุกคนโอ้โหเก้าร้อยหกสิบคอมเมนต์เกือบพันคอมเมนต์นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมทำการสุ่มในเว็บเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับผมไปดูในเกมดีกว่าว่าใครเนี่ยได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมปรับไปดูกันเลยเฮ้ยไอ้หนุ่มทุกท่านเนี่ยนะครับกำลังมองหาร้าน Robux เนี่ยนะผมขอแนะนำเลยร้าน เอฟ ดี ซี Shop นั่นเองนะครับผมก็ rate เนี่ยอยู่ที่ rate ห้านี่นะครับผมมีทั้งระบบกลุ่มแล้วก็ ไอ ดี Pass นี่นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจนะครับผมลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ส่งไวแน่นอนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะโอเคนะครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ของพี่เนี่ยทุกท่านทุกคนกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผม KINGNONKD นั่นเองนะครับผมแล้วก็พี่แซมนั่นเองนะครับผมโอเคในวันนี้เนี่ยเราก็ครบรอบแล้วที่คนทำการคอมเมนต์กันมาค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายไก่กองเลยในคลิปนี้เนี่ยผมกับพี่แซมเนี่ยจะมาแจก OWL นะเว้ยแต่ว่าพี่แซมบอกว่าเออมึงแจกเยอะไปไม่ได้นะคือคือคือต้องรออัปเดตหน้าค่อยแจกอีกรอบนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนั่นเองนะครับคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กันมาก่อนเลยละกันนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ชื่อ
ใช่
Facebook มาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงอัปเดตหน้าผมจะทำการมาสุ่มอีกทุกคนอยากได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับผมโอเคตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ ไอ ดี น้องเขามาแล้วนะทุกคนครับแต่ก็น้องเขาบอกว่าน้องเขาไม่ว่างนะครับผมก็เขาจะให้ผมเนี่ยเข้า ไอ ดี ให้เขาเนี่ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยทำการเข้า ไอ ดี เขาก่อนนะพี่แซมหมูโคตรเกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้ขอ สามพัน ไลค์โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมไปกันเลย
อ่า You can see me มีใครบ้างที่เห็นกู yeah ดูแลดีๆ อย่าคิดทำลายคนของกู yeah อยู่ข้างๆมี ไม่มีใครเห็นทางข้างหลังกู กูไม่ตายฟรีๆ Keep
โอเคตอนนี้ผมก็เอารหัสน้องเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเราลองดูเขามีดาบอะไรนี่คือดาบอะไรพี่พี่แซม
ไอ้นี่ดาบซึกาตนะดาบแบบอาวุธเริ่มต้นเลย
อ๋อดาบอันแรกเลยใช่ไหม
เอออันอันแรกเลยอันแรก
ดาบอันแรกก็คือประมาณนี้นะครับผมนี่เลยก็จะหน้าตาน่ารักมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใส่โค้ดดูนะครับผมคือเมื่อวานเนี่ยโค้ดพี่อีดิตี้ใส่ไม่ได้อ๋อใส่ได้แล้วพี่เมื่อวานผมน่าใส่ผิดหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้นะเออเลยไม่ได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วแหละนะครับผมก็โค้ดทั้งหมดเนี่ยอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับผมโอเคพี่แซมอย่าเพิ่งเอาให้ผมนะโอเคไหมคือตอนนี้เนี่ยผมก็เอารหัสน้องเขาเข้ามาแล้วครับผมซึ่งน้องเขาบอกว่าน้องเขาเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาไม่ว่างนะครับผมก็เลยนั่นแหละนะครับอะไรยากอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้พี่แซมแนะนำนะการที่เล่นแรกๆเนี่ยคือไปฟาร์มที่ไหนดีพี่คือคนแรกๆเลยแบบเนี่ยคือแบบเป็น
ใส่ได้แล้ว เออ น่าจะใส่ผิด อ่า
ซี จี อย่างเงี้ยคือเราควรไปที่ไหน ไปไปฟาร์มอะพี่
คือพี่บอกเลยนะจุดฟาร์มอ่ะพี่ยังไม่ได้ทำแยกนะคือจุดฟาร์มอ่ะเนี่ยเรา
อ่า อ๋อคือจุดฟาร์มก็เดียวกับกูทุกทุกอย่างเดียวกับกูหมดเลยว่างั้นอ่ะ
เออเนี่ยเราเราเราเห็นตรงนี้ไหมก็คือถ้ามอนมันเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเออนั่นแหละคือมันเกิดที่เดียวหมดเลย
อ่า อ๋อคือแบบทุกอย่างนี้ฟาร์มอยู่ที่เดียวกันว่างั้นอ่ะ
คือพี่ คือพี่ยังไม่ได้ทำแยก เออใช่
<laughs> โอเค
ก็คือแล้วแล้วแล้วแต่ดวงอะไรเงี้ยถ้าหากว่าอยู่ๆมันเกิดพวก mid rank หรือว่า high rank ผู้เล่นเริ่มต้นมันจะเล่นไม่ได้แต่เริ่มต้นแนะนำให้หาที่ชื่อว่า
โอ้เล่นยากเลย
I will remember
อ่าอุกิริ member
แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเล่นกับเพื่อนนะ อ่าถ้าใครเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราเห็นบอสไอรีไม้ปะไปสะกิดมันสักหน่อยทีสองทีอะแล้วก็ให้เพื่อนตีให้ตาย
อ่า ใช่ใช่ใช่ทุกคนแค่แบบสะกิดก็ได้นะครับผมให้เพื่อนปั๊มเวลนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูเลยละกันถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อนะครับเออพี่พี่
มัน skill ใส่เรานะเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้มัน
เอออย่าเพิ่งเออ
skill ใส่พี่ก่อนอ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเอาโหผมตายเลยโอเคพี่แซมพี่แซมลองเอาอาอาวุธให้ผมหน่อยได้ปะ ผมจะลองดูนะครับโอเค
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ลากลากมาให้เลยเดี๋ยวพี่ลากมา
ได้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 คือคนนี้เนี่ยคือเขาโชคดีมากนะครับน้องคนนี้นะก็คือเขาอ่าผมสุ่มได้เอาง่ายนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาสุ่มอีกก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาเล่น map พี่แซมเยอะด้วยนะครับผมก็สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้นี่นะครับบางคนก็ยังไม่รู้เลยพี่โอ๊ตครับมันเล่นในโทรศัพท์ได้หรือเปล่าเล่นได้นะครับผมก็คือเล่นในโทรศัพท์ก็ลื่นใช่ไหมพี่พี่แซม
ใช่ มันก็คือถ้าถามว่าตรงๆว่าลื่นไหมถ้าใครที่แบบมือถือแบบปกติทั่วไปนะก็คือมันก็พอเล่นได้อะ
อ๋อมันก็ไม่ลื่นใช่ไหม
เออแต่แต่ว่าถ้าถามว่ามันพอเล่นได้มันเล่นได้เพราะเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะปรับให้มันแบบมันลื่นขึ้นเพราะว่าตอนนี้คือ
อ๋อโอเคเอาแตกแล้วพี่
มันยังมีเนี่ย
โอ้โหตายไม่หยุดเลยโอเคพี่แซมผมไม่ได้อาวุธแล้วว่าพี่
<laughs> แตกเลย อ๋อ โอเคโอเคอะก็คือจริงจริงๆคือ
โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับผมทุกคนผมจะใช้ไอเทมทู
ถ้าถ้าหากว่าแบบให้ใครสักคนเนี่ยมาฟาร์มเก็บตังค์แล้วหาซื้ออาวุธที่มันเป็นระยะไกลสักนิดหน่อยอะตอนแรกมันจะฟาร์มง่ายอะไรเงี้ย
อ่า คืออ่าเดี๋ยว
แต่ว่าแต่ว่าคือมันมีอีกวิธีนะเข้ามาเริ่มเริ่มต้นปุ๊บใช่ไหมใส่คนห้าสิบล้านอะ
อ่า อ่าโค้ดห้าสิบล้านโอเคก็อยู่อยู่ใต้ล่างคลิปเลยทุกคนครับ
เข้าใจปะ เออ แล้วก็ไปซื้ออาวุธอ่าแล้วก็ไปซื้ออาวุธ
ไปซื้ออาวุธไหนวะพี่พี่ลองพี่ผมก็ไม่รู้อ่ะอ่ะเผื่อเผื่อเด็กไม่ไม่รู้ว่าซื้ออาวุธที่ไหน
อ่ะ ของของซีจีมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือเคียวเจสันนั่นแหละ <laughs> อย่างเดียวเลย
เคี้ยวไหนวะพี่ไหนไหนพาพาผมไปดิ
เคียวเจสันนะ ตรงถนนนะออกออกมาก่อนออกมาก่อนอย่าเข้าเข้าตึก
ได้แล้วนี่ไงผมมาแล้วตรงที่ตึก ซี จี ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ตึกนั้นเราตึกตึกที่สุ่มสีอะตึกนั้นอะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมาละมาละมาละพี่มาละโอเค
เออนั่นแหละ
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมพี่คือที่ซื้อเหรอ
ใช่มันเป็นออฟฟิศสุ่มสีแล้วก็ซื้อ
โอเค เอาง่ายๆทุกคนคลิปนี้เนี่ยเรามาแจกโค้ดกับอันนี้เว้ยสุ่มคอมเมนต์แจกเองครับผมก็น้องคนนี้ได้นะครับผมใครได้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแต่ว่าคือพี่แซมมาเอาสูตรทุกคนก็คือแจกสูตรทุกคนเลยนะครับผมก็คือการที่เราเนี่ยใส่โค้ดห้าสิบล้านนี่นะครับผมโอเคโค้ดนี้นะ
เนี่ยเราเราเห็นเคียวเจสันมาห้าห้าห้าล้านห้าแสนนั่นแหละเออซื้อมาได้เลยเว้ย
ที่ได้สิบล้าน ไหนห้าล้านห้าแสนอ๋อเนี่ยเหรอ
เออกดซื้อมาได้เลย
เคียวเจสันโอเคบายด้วยเยนอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมทุกคนนี่ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วลองลองมา skill ลองเลยมันมันช่วยฟาร์มได้ง่ายขึ้นสกิลสกิล F อะ
กดกดกดตัวอะไรกดตัวอะไร
skill F อะมันจะฟาร์มได้ง่ายขึ้นมันจะ
เอฟ
dash หมุนไปเลยเห็นปะ
อ๋อหมุนหมุนเงี้ยนะ
เออใช่ใช่แต่ไอ้นั่นมันโหดนะก็คือ skill หนึ่งทีก็ให้ให้รีบออกเลยให้รีบออกเลยเออแบบนั้นแหละก็คืออย่าไปห้าวใช่แบบรอรอ
โอเค ว้า คือเงี้ยเหรอ
skill แล้วก็พุ่งไปพุ่งมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ลองตีตีมันตายดิพี่ผมจะได้หรือเปล่า
มันจะเล่นง่าย
ลองดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะยังน่าจะไม่ได้อะเพราะว่าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ามันมันไม่ได้หันไปเหมือนบอสไง
ไม่ได้เหรออ๋อยังไม่หันเวลอ๋อโอเค อ๋อโอเคเฮ้ยถือว่าดีถือว่าดีมาพี่เดี๋ยวผมจะลองเออพี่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 เสกให้ผมหน่อยได้ไหมอะ โอ ดี แอลว่า
<chuckles> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ได้ได้มาเลยผมอยากได้แล้ว โอ ดับเบิลยู แอล น้องเขาบอกว่าน่าจะพี่ผมอยากได้แล้วเลยประมาณนี้เนี่ยโอเคนะครับผมก็นี่แหละทุกคนใครอยากได้โค้ดก็อย่าลืมไปใส่ด้วยละกันนะครับผมก็เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่แซมพี่แซมหัวโล้นหรอ
อืมใช่
ดูดีหัวโล้นเลยอ่ะ
<chuckles>
ไหนขอดูหน่อยเบ้งดูนะคุณครับดูนะดูนะเว้ยแหกตาดูเบ้งโอ้โหเฮ้ย
อ่ะดีลองดู มันขึ้นไหม
ของน้องเขาสีเขียวด้วยว่ะ
มันไอ้นี่ไงของเขามันเป็นสีเขียวแบบเอฟเฟกต์ skill เป็นสีเหลือง
รู้สึกว่าดีกว่าของผมนะ <laughs> ของผมแม่งสีขาวทุกคนเออ
จริงๆคือมันแล้วแต่คนเลยเราไปสุ่มสีได้เว้ย้
เฮ ย นี่ไงเฮ้ยสีเขียวสวยมากอ่ะ
แนะแนะนำให้ฟาร์มฟาร์มฟาร์มระยะไกลมันจะง่ายมากเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่แซมพี่แซมผมบอกเลยว่าสีเขียวมันโคตรสวยอ่ะ
เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะ
เออดูดิดูดิดูดิ
เออ
ไหนไหนพี่ลองเปิดเปิดพี่ดิสีแดงแต่งั้นก็สีแดงมันเท่กว่า
ถือว่าโอเคอยู่ เออ
เออแต่ว่าสีเขียวก็เท่นะเว้ยทุกคนเฟี้ยวอยู่นะ
มัน มันแล้วแต่คนชอบไง
แล้วพี่แซมสามารถฆ่าผมได้หรือเปล่าอ่ะ
อ่าค่าได้พี่ก็ปรับอะไรไงแต่ว่าอันนี้พี่เอ้ยไม่รู้อะไรหรืออะไรอะไรอย่างลืมแล้ว
ฆ่าได้ใช่ไหม อ๋อแอร์แอร์ไลน์แอร์ไลน์นั่นนะ
เรียกไม่ถูก เออ ally ally ก็เรียกว่าพันธมิตรระบบพันธมิตร
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคแอร์ไลน์
ที่ปรับตั้งไว้ไง ก็เลยแบบตีไม่ตายอย่างเงี้ย <chuckles>
โอเค ถือว่าดีป้าเดี๋ยวเราทำการมาตบบอสไหมพี่ตบบอสไหม
มันเอาไว้แบบเวลาเล่นกับเพื่อน
มา
ได้นะ
เดี๋ยวลองดูนะครับเกมนี้เนี่ยง่ายๆเลยทุกคนก็คือแค่ฟาร์มแล้วก็ตีบอสใช่ไหมพี่
ก็คือฟาร์มเวลเรื่อยๆอะอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบเราก็ตีบอสด้วยก็คือจะจะดีกว่าใช่ไหมล่ะอะเนี่ย
ตีตีบอสมันก็ได้แต่ว่าตอนเริ่มต้นมันไม่ค่อยไหวไงเราอย่าไปห้าวนะแป๊บนึงเดี๋ยวรอพี่
อ๋อเฮ้ยพี่เลย
skill ก่อน
โอเค
เนี่ยเราเรารอยิงระยะไกลอ่ะลองลองเรารอ
skill แล้ว
E รอ E กับตีธรรมดาแค่นั้นก็พอแล้ว
ได้ได้ได้พี่ได้
เออเดี๋ยวพี่จะห้าวเอง
อีกับอา โอเค
เหยียบอาร์พอ
ปุ๊บ
มันถึงเวลา
ผมน่าจะได้นะพี่พี่แซมผมน่าจะได้นะ
ยิงไม่ถึงอะ อะไรนะอะไรนะ
ผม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 น่าผมน่าจะสกิดมันได้แล้วนะ
ก็เราสกิดให้มันโดนดิเออยิงยิงให้มันโดน
ปุ๊บ อ่ะโดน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 แล้วแหละโดนแล้วแหละพี่โดนแล้วแหละ
เออนั่นแหละ ตัวหนึ่งพอดีพี่ไม่ได้ไม่ได้ปรับ
โอเค
status จี เอ็ม ไงมันเลยค่ายาก
ก็ถ้าเกิดว่า
มันเป็น status แบบคนทั่วไปอะนะ
อ่าพี่แซมถ้าเกิดว่าคนที่เพิ่งมาเล่นง่ายๆตอนแรกๆอย่างเงี้ยคือเขาก็เล่นยากเหมือนกันใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีอาวุธ โอ ดับเบิลยู แอล
คือแรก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 ๆอ่ะแนะนำว่าบอสอย่าไปสู้เลย
บอสแม่งโคตรโหดอ่ะทุกคนดูดิ
ใช่
คือแบบโหดจริงอ่ะ
โหดมาก
โหดจริงโหดจังอ่ะทุกคนดูดิ นี่ไงผมจะจูให้ได้ไง แต่พี่แซมทำไมฆ่านานจังอ่ะโอ้โหเป็น
โอ้โหเลือดเลือดมันเยอะมากนะ
เป็นจีเอ็มด้วยเวยเป็น จี เอ็ม ด้วยเวยฆ่าโคตรนานเลยอ่ะทุกคนคิดดูดิโอ้โห
พี่ไม่ได้ปรับ status จี เอ็ม ไง
ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับเสียงผมเปลี่ยนขอโทษด้วยรายการผมเพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดคลิปเลยนะครับผม
ที่ปรับ status แบบแบบคนทั่วไปอย่างเงี้ย
เสียงอาจจะเปลี่ยนหน่อยเฮ้ยพี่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  เอาผมแล้ว
ปรับ status แบบคนทั่วไป
แล้วนานๆพี่จะทำไหมอ่ะบอสอะไรนะบอสไอโออ่ะพี่บอสโออ่ะ
อ๋อไอ้นกฮูกเหรอ
นกฮูกอ่ะเออใช่
นกฮูกเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าจริงๆอยากทำบอสอื่นมากกว่าพวกแบบเตซาวานาโรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเฮ้ยแตกต่างแตกต่างใช่ไหมแตกต่าง
แบบ
อยากแปลกต้องแตกต่าง
คือ นกนกฮูกไงทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างเงี้ย
ใช่คือแบบ
ว่ามันเป็นบอสอย่างเงี้ยอยากลองทำอย่างอื่นดู
ผมอยากให้แบบมันมีหลายๆตัวไว้พี่บอสอะได้ไหมแบบหลายๆตัวผมว่าเท่นะเว้ยเด็กอาจจะชอบไปมาเนี่ย
ใช่ เพราะว่าพี่พี่ก็จะก็จะทำอย่างนั้นอ่ะแบบหลายๆตัว
โอ้เออเออ
เรียบร้อย
พี่แซมเป็นพี่ฆ่านานจังอะฮะ
พี่ไอเวลาคือเกมเนี้ยจริงๆถ้าหากว่าเราอัพอัพแบบเป็น damage เยอะอะมอนจะโจมตีทีเราตายก็จะว่าต้องอัพแบบ defense ให้เยอะๆ
อ่า อ๋อ
damage ไม่ต้องมากเท่าไหร่
แต่อันนี้พี่ไม่ได้แบบเปิดแบบ
เราจะสู้มอนได้เว้ย
จี เอ็ม ใช่ไหมพี่ก็ก็เลยตียากหน่อย
ไม่ได้เปิดเป็น stat คนธรรมดาทั่วไปเลยอันเนี้ย
โอ้โหถือว่าดีเลยเฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยผมได้แล้วพี่ได้แล้ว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 โอเคผมจะลองอัพดูประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเลยโอเคหนึ่งร้อยแปดสิบ
อ่าเนี่ยเห็นไหมได้แล้ว
หนึ่งร้อยแปดสิบเอาไม่ได้อ่ะพี่
เอาอะไรไม่ได้
ถ้าทำไมมันตันแค่เฮ้ยพี่พี่แซมทำไมผมผมตันแค่หนึ่งวะ
เป็นแค่หนึ่งเหรอ
อัพค่า point อ่ะผมผมต้องค่อยๆคลิกเหรอ
ขวาบนอะ ขวาบนเราเราเห็นขวาบนปะมันที่มันเป็นตัวเลขอ่ะเออเราไปกดใส่ตัวเลขได้เว้ย
อ่า เฮ้ยพี่แต่ผมแบบว่าใส่ได้แค่หน่วยหน่วยเดียวคือหนึ่งอ่ะ
อ๋อไม่เราเห็นขวาบนไหม ขวาบนแบบด้านล่างเลขเลขไอ้ตรง point อ่ะตรง point อ่ะด้านขวาของ point อ่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ก็นั่นแหละ
ไม่เราเราเรากดตรงเลขหนึ่งอ่ะแล้วก็กดใส่เลขได้เลย แล้วก็มากดบวกอีกทีก็ใช่ไหม
ต้องกดบวกด้วยเหรอ อ๋อนี่ไงได้แล้ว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 พี่
เออกดกดบวกแล้วกดอัพ เออ
โอ้พี่พี่บอกกดบวกได้โอเคถือว่าดีถือว่าดี
นั่นแหละ ใช่ต้องต้องกดบวกด้วย
อ่ะเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่าผมตีแรงหรือเปล่า
เรามา skill ใส่มันดู
อ่ะ เบ้ง
อันเนี้ยเออ
ทีเดียวแตก <laughs> easy
ใช่
พี่แซมมันเป็นเป็นอย่างเงี้ยโคตรดีเลย โอเคก็เอาง่ายๆเอางี้เอางี้ดีกว่าสรุปเลยพี่ถ้าเราเนี่ยมากับเพื่อนเนี่ยทุกคนครับก็ช่วยกันตีไปเถอะนะครับผมแล้วก็ผมว่าน่าจะฆ่าแค่บอสตัวเดียวเนี่ยทุกคนก็สามารถฟาร์มได้ง่ายนะดูดิทุกคน
อ้าวก็มันอาวุธโอนไง ใช่
ฟาร์มได้ง่ายนะเนี่ย
แต่ว่าต้องให้เพื่อนคนที่เลเวลสูงๆคอยช่วยด้วย
ใช่ใช่สูงๆนะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมี
หรือไม่มันมันมันมีวิธีนี้ด้วยนะคือต่อบอสเรื่อยๆต่อให้แบบบอสบอสมันโจมตีทีเราตายก็จริงแต่ว่าบอสมันเลือดมันจะไม่ดี
เลือดมันจะไม่รีใช่แล้วพี่นะครับผมก็คือมันจะแตกต่างจาก
ใช่
map อื่นๆก็คือ map นี้เนี่ยบอสจะไม่รีเลือดด้วยนะครับผมก็ตีไปตอนไหนก็ได้นะครับโอเคพี่แซมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะครับผมมาสุ่มแจกนะครับใครอยากได้อีกเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแต่ก็น่าจะมาทำในอัปเดตหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ใครเนี่ยอยากให้พี่เนี่ยทำคลิปกับ map นี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับโอเคก็ยินดีด้วยกับน้องคนนี้นะครับผมที่ได้ โอ ดับเบิลยู แอล ไปเนี่ยนะครับผมโอเคสคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม see you ครับผมพี่วีพี่แซมบ๊ายบายเด็กหน่อยดิ
บ๊ายบาย